สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ Deesweetdrug วันนี้ดีมีโอกาสได้มารีวิวผลงานชิ้นใหม่เป็นอีกหนึ่งผลงาน Deconstruction Art นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่อง Mickey Mouse นะครับซึ่งมีมิกกี้กับมินนี่เป็นคู่รักกันรักกันสนิทสนมกันอยู่ด้วยกันตลอดเวลาจับรวมร่างกันซะเลยนะครับผลงานศิลปะชิ้นนี้ชื่อว่า Twin ครับผมเรามา unbox กันเลยดีกว่าครับทุกคน ผลงานศิลปะชิ้นนี้จะถูกบรรจุมาในกล่องไม้อย่างดี Limited Edition มีจำนวน ยี่สิบ ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นผลงานที่พิมพ์ภาพพิมพ์ดิจิตอลลงบนแผ่นไม้นะครับ แล้วก็เคลือบอย่างดีด้วยยูนิเทนใสประกอบไปด้วยข้างในนะครับ ผมใส่กากเพชรไว้ด้วยเป็นกากเพชรสองสีนะครับ ขาวกับดำนะครับ สลับสลับกันไปทำให้มันเล่นแสงเล่นสีเวลาที่เอาไปตกแต่งบ้าน ตกแต่งคอนโดแขวนอยู่บนกำแพงก็จะได้ลักษณะภาพที่สวยงามครับผม ผลงานชิ้นนี้นะครับเป็นผลงานที่ไดคัตรอบขอบเลยทีเดียวนะครับเป็นด้านหลังก็จะเลเซอร์โลโก้ของดีแล้วก็ตัวเลขหมายเลขของชิ้นแต่ละชิ้นไว้นะครับผมซึ่งชิ้นนี้เนี่ยสามารถเก็บได้อย่างยาวนานครับคงทนแข็งแรงง่ายต่อการรักษาครับผมในกล่องนะครับก็สุดพิเศษนะครับจะมีสติกเกอร์น้องเมาเมาแล้วก็สติกเกอร์ดีแถมไปให้ด้วยครับนอกจากนั้นก็ยังมีใบรับรองครับใบรับรองสวยงามนะครับจะมีลายเซ็นกำกับแล้วก็หมายเลขของแต่ละชิ้นไว้ให้นะครับพิเศษนะครับด้านหลังของใบรับรองก็จะเป็นโปสเตอร์ของชิ้นนี้เหมือนกันนะครับ นี่สามารถไปใส่กรอบได้เลยทีเดียว ครับผมเป็นไงบ้างครับกับผลงานศิลปะชิ้นใหม่ล่าสุดของ Deesweetdrug นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทุกช่องทางเพื่อรับชมข่าวสารใหม่ๆของ Deesweetdrug ที่จะคอยอัปเดตตลอดเวลานะครับเพื่อให้เพื่อนๆติดตามการเคลื่อนไหวในการทำผลงานศิลปะของผมในแต่ละช่วงเวลานั่นเองนะครับทุกคนยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อุตส่าห์อยู่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับไว้เป็นผลงานศิลปะชิ้นหน้าจะมีอะไรคอยติดตามครับผมไป